สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะลูก
มันสวยมากจริงๆมันสวยมาก
ระบายไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ว้าว
ให้เต็มช่องเลยนะคะ
เตรียมช่องเลยเหรอ
ค่ะ อันนั้นเขาเรียกว่าใบไม้ใช่ไหม
ใบไม้เป็น
ใบไม้สีอะไรคะ
ใบไม้สีเขียว
สีเขียวภาษาอังกฤษคือ green
กรีน
green
กรีนอะไร
green green
กรีน
green สีเขียว
กรีนค่ะ
เป็นบอกเพลงอีพ่อ
ภาษาอังกฤษ green ก็ว่า green
ตอนมันดังใหม่ๆเพลงนี้นะ
green สีเขียวนะคะ
เขียว ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ต้องต้องให้อยู่ในขอบนะคะลูก ห้าม ห้ามออกนอกขอบนะ อุ้ยเก่งจังเลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างนั้นแหละลูก
มาทางนี้มาขึ้นทางนี้มาขึ้นฝั่งยายมา เอาหลัก
โอเค
โอ้
ฮัลโหลค่ะ
เก่งขนาดขึ้นจนได้โอ้
โอเคค่ะ เดี๋ยวออกไปค่ะ
ต่อไป
สีแดงลูกสีแดงต่อไป แอปเปิลสีแดงค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็ต้องสีแดงนะคะ
ค่ะ
นี่ เรื่องปากตัวนี้ก็หนาปลาแอบต้องเริ่มต้นกับตรงนี้ใช่ไหมป้า
ค่ะ
เริ่มต้นกับตรงนี้ก่อนใช่ไหม รู้ลากไหม
อืม
ป้าป้ารู้ไหมป้า
ค่ะรู้ค่ะลูก
อันนี้มันคือขนมพริก
ค่ะ
ขนมพริกใช่ไหมป้า
ค่ะ
โอเคแต่ว่ามัน น่ากินมากเลย เอาไปเอาไปเคี้ยวก็จะกัดไกลๆว้า
จะเราจะเรียนอยู่ประมาณฝนตกแล้ว
ออกนอกเส้นออกนอกเส้น
ไม่เป็นไรค่ะลูกไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรออกนอกเส้นนะทำไมต้องออกนอกเส้นไป
ไปแล้วเข้าใจนะ
อันนี้ต้องลบออก
ลุงแล้วบ่ได้เซ็กกระจกโดนแล้วมันบ่
แมน
ไล่ทุกอัน
ว้าวสวยมากเลยแก ระบายที่มันมันไม่สวยอ่ะ
ที่จริงเราเหลียวเห็นเราก็น่าจะเฮ็ดเนาะ
ถ้ามันไม่สวยมันเราก็ไม่
อืม
แต่สิมาถ่ายแต่เฮา
ตกเหมือนเดิม นี่ไง สวยเนื้อ
สวย
มาแล้วค่ะลูก
นี่สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะ สุดยอดไหมล่ะ สุดยอดไหมล่ะป้า
สุดยอดมากเลยค่ะ
นี่ต่อไปบ้อง
ออกบ่น้ำมันสน
อ่ะ นี่ต้องทำแบบนี้ตลอดนี่ไง
เอาลูกค่ะ โอ้ยบ่ได้เลยอาบน้ำเด้อเดียวไปก่อนนะ ยังค่อยมากิน
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ